ได้กันตัวใดแล้วครับเห็นนั่น
สี่พันห้าครับ
ตัวตัวใดตัวใด
แม่ลูก
โอ้โคมลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะฮัน ตัวผู้ ของพ่อแก้วบ่
บ่ครับ
สี่พันห้าหลัก
บ่ขายแต่แท้
หลักสองบ่
ขายไม่ได้ที่ไปขาย สองสอง
สองหมื่นครับ
สี่ห้าร้อย
สองหมื่นสี่ห้าร้อยครับลูกตัวผู้ อ่ะเป็นราคา ซื้อขายกันอยู่สนาม
ลงไปเอง
เพิ่นเพิ่นรวมค่าส่งให้บ่พ่อหรือจังใดนี่
บ่บ่บ่ครับ
ค่าส่ง
อ่าเจ้าของเออเขาขับเอง
เอารถมาเองบ่
รถมาเอง
ครับ บ่เกี่ยวกับค่ารถครับพี่น้องสองหมื่นสี่ห้าร้อยลูกโตผู้ แม่สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบครับ โอ้รอๆครับ ลูกแรกบ่พ่อ ลูกสองเนาะ เศร้าสี่ห้าร้อยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งงัวโคมนี่ มันตะกี้ก็ สามสิบห้าขึ้นแล้วพี่น้องรุ่นนี้แม่ใหญ่ครับ ฮะ พี่น้องเขาได้งัวไปเลี้ยงแล้วพี่น้อง คำคูณครับพี่น้อง ถามพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นหลายนัดแล้วมาหารอเบิ่งงัวอันเข้าตาทุกตัวว่าติมื้อนี้
มีแต่ตัวน่าสนใจอยู่ครับ
อ๋อเอาเอาไปหยังก็ครับไปขุนหรือจังใดก็
บ่เอาเอาไปเลี้ยง
อืมเอาเขาเลี้ยงนี่แหละเนาะ
ครับ เข้าคอกธรรมดา
ถามเบิ่งตัวใดก็ราคามัน
น่าสนใจทุกตัว
น่าสนใจราคาเร้าใจว่าซั่นเถาะครับ
ครับ โอ้ยสะออน
เป็น สะออนเป็นแต่เอาเขาเก็บเขาเลี้ยงเนาะครับเนาะ
แม่น
ราคามัน เป็นนั่น ถูกลงคักว่าซั่นเถาะ
ถูก ถูก ถูกกว่าอาทิตย์ที่แล้ว
ถูกกว่าอาทิตย์ที่แล้วอีก
ครับ
โอ้ สอบถามเบิ่งกันแล้วเนาะ
แม่น
ครับก็เลยว่าราคาเร้าใจ
<laughs> อาทิตย์ที่แล้วนี่เทียบรุ่นต่อรุ่นนี่ยัง ยังไปอยู่ประมาณ สิบ ยี่สิบ
อืม
รอบนี้ดร็อปลงมาอีก
ครับ อันนัดที่แล้วได้จักโตบ่
นัดที่แล้วบ่ได้ครับ
บ่ได้เนาะก็ก็สอบถามเบิ่งคือกันครับ
ครับ แต่นัดนี้น่าสิได้อยู่
ครับ ครับ
เล็งไว้แล้ว
ครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
พี่น้องมาแต่ไสก่อนเหรอ
อยู่ดอนเขืองครับ
โอ้ดอนเขืองอ่ะใกล้ๆนี่เนาะครับผม
ดอนเขืองสังแป้น
ครับเพิ่นมาหา เพิ่นมาหางัวเขา เลี้ยงครับหลายนัดแล้ว อยู่งัวอยู่คอกเพิ่นก็มีหลายตัวอยู่เพิ่นก็ปล่อยออกไปแน่ อ่าแล้วก็หาเขาใหม่แน่ครับ โอ้สอบถามเบิ่งละ ถือลงก็เก่าสั่นเพิ่นว่า เพิ่นมาหลายนัดล่ะพี่น้องพอได้ข้อมูลจากพี่จากน้องเฮาเลาะมาเลาะมาชมเบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง
นี่พ่อยังซื้อสิบสามหกร้อย
อันไหนครับฮะ
เออ
ซื้อสิบสามหกร้อย
แม่นนี่พ่อยังซื้อ้
โอ ยมันพอ สมเหรอตัวนี้หรือบ่แม่นสมมาล่ะบ่
บ่นั้นสม ก็เป็นสาว
เมื่อแม่นางเนาะ
ออกเออออกรายการให้แน่
สิบเท่าไหร่ก็ล่ะพ่อสิบ
หมื่นสามหกร้อย
หมื่นสามพันหกร้อย
แม่น
เป็นราคาซื้ออยู่สนาม
นี่เด้ซื้อน้ำเพิ่นนี่เด้คู่น้ำเพิ่น
ครับ ไอ้ เฮารถมาเองบ่พ่อหรือเพิ่นไปส่ง
อันอันรถตาบัวเฮียนใกล้กันน่ะเพิ่นแกไปส่งหน้าให้
อืม
เราเอาสองร้อย
ครับ
เออพอซื้อไปเลี้ยง
สิบ
ว่ามันไข่แน่
ตกตกค่ารถแล้วรวมค่ารถก็สิประมาณสิบสามห้าร้อย
ค่ารถก็สิเป็น สิบสามบ่แล้วสิบสามหกร้อย
โอ้สิบสาม
หก
แปดร้อย
เจ็ดแปดเออ
ครับหมื่นสามแปดร้อย
ขายอยู่พอสิบสอง
สิบสามหกร้อยก็ขายสิบสองได้ก็ไม่ไร
เออ
ได้ห่วงกับว่าตัวเทียบทั่วแดนเนาะ
เออว่ามันเห็นราคาดิ <laughs> ก็ได้
แกแหละมาบอกที่แรกที่แรกแกมาหาจับหม้อขายเนาะ
ครับ โอ้สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าอยู่เด้พี่น้องตัวนี้
ประมาณนี้ละ
ครับแม่นางแดงจึงคืงหัวโลนพร้อมพี่น้อง
แมน
ออกสูงหัวงามสิบสาม
หกร้อย
หกร้อยครับราคาซื้ออยู่สนาม
พอซื้อพอซื้อ
เครื่องดำ
พอซื้อ
ครับโอ้ยก็พอซื้อแล้วเนาะพ่อเอ้ย
เอาจูไปหาม พอซื้อว่าอยู่เฮียนก็บ่ขาย
ครับ ครับ
ว่าอยู่เฮียนก็ไร
ตะกี้ก็เศร้าปลายบ่ขาดดอกพี่น้องรุ่นนี้ เศร้าปลายเศร้ากว่าสามสิบพุ่นละรุ่นนี้ ตัวนี้ฟังเพิ่นคุยกันอยู่ว่าหันประมาณ หมื่นนิดๆครับเพิ่นให้กัน เพิ่นสิเอาเท่าไหร่ห้อยเริ่มตัวนี้
เพิ่นสิเอาพันห้า
สิบเอ็ดห้าร้อย หมื่นเอ็ดห้าร้อยครับของเพิ่นเสียว แต่ว่าห้อยห้อยก็มาให้กันอยู่รอดสิบเอ็ด แม่นางครับตัวนี้ สูงสิประมาณร้อยยี่สิบ บวกครับ อาจจะประมาณเกือบเกือบร้อยยี่สิบห้าครับไทย เครื่องดำ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ครับ พาพี่พี่น้องมาอยู่สนามเอ่อบ้านนางัวครับพี่น้องตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องทุกวันอาทิตย์ครับสนามนี้ ได้หยังมาบ่ห้อยมื้อนี้
ได้อยู่ครับ
ได้หยังเนาะของเฮา
นี่ครับแม่ลูกนี่ สองหมื่นเอ็ด
ผมลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้งัวเล่
แม่เล่ ลูก สูงประมาณร้อย สิบห้าบวกครับทั้งพุ่นอ่ะแม่นี่ก็สิประมาณร้อย
สองหมื่นเอ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด เปิดสองหมื่นเอ็ด
ครับ
ต่อได้
ต่อได้ครับ
ครับแม่ท้องว่างบ่ครับตอนนี้
แม่ท้องว่างครับ
อ่ะ ชาเล่ครับพี่น้อง เปิดมาเศร้าเอ็ด ถ้าต่อแล้วก็สิรอดเศร้าตัวพี่น้อง แต่ว่าอ่ายังบ่ทัน ว่ากันครับเรื่องค่าส่งมาคุยกันเบิ่งใกล้ๆเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรห้อย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
เจ็ด สามศูนย์ห้า
เจ็ดสามศูนย์ห้า
ครับในห้อย
ห้อยหยังก็เฮ้อ
ในห้อยย่าครับ
ห้อยยาเนาะครับเนาะบ้านนอนบ่
ว่านอนครับ
อ่าขอบคุณครับผม
ครับ
ครับมีคมเดียวนะครับเนาะมื้อนี้เนาะอ่ะฝากพี่น้องครับผมผมลูกตัวผู้ครับพี่น้อง อ่า ลูกผู้ เอาขุนครับพี่น้องผู้น้อย อ่ะ เบิ่ง งัว โคมครับพี่น้อง ลูกตัวผู้ แดงจึงครึ่งครับพี่น้องลูก ทรงลูกสีเข้มครับ แม่แดงอยู่แต่ว่าสีบ่เข้มซ้ำลูกครับลูกตัวผู้คนนี้ แดงเข้มมิลีพี่น้อง แต่ลูกนี่สูงสิประมาณร้อยยี่สิบ ห้าบวกครับพี่น้อง แม่นี่สิประมาณร้อยสี่สิบบวก ลูกแรกคนบ่ครับนี่
ครับครับ
ลูกแรกลูกตัวผู้เครื่องดำบ่ครับ อ่าเครื่องดำพี่น้อง หางยาวครับพี่น้อง ประกันตำนี้เนาะครับเนาะแม่
ครับครับครับ
เป็นยังไงครับตอนนี้ครับสมไปหรือท้องว่าง
ยังยังผสม
ท้องว่างเนาะ อ๋อเล็บ เล็บงามครับเล็บดี เปิดเท่าไรครับคมลูกตัวผู้
สองหมื่นเก้าห้าร้อยเก้าเก้า
เศร้าเก้าห้าร้อย โอ้จะเป็นพอฟังพี่น้องราคางัวช่วงนี้ ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับครับต่อได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรเนี่ยครับผม
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดหกสี่เจ็ด
เจ็ดหกสี่เจ็ด
ไอ้
พ่อ
พ่อยนต์วาริศ
ครับผมมีคมเดียวนะครับเนาะ
ครับครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อครับผมอ่ะฝากโคมลูกตัวผู้พ่อยนต์ครับพี่น้อง
ให้ซื้อตัดหญ้าผู้เดียวได้มื้อนี้ได้เงินไปเก็บเห็ด บ่ได้กินหญ้าตัดก็สุโตเด้อเด้ บริเวณเด้มันเบิดเด้ มันต้องหาให้กิน สบายใจฟาร์มมันสิบหกห้าร้อยครับ
โคมลูกโตแม่
แม่นครับ
แม่มันหรือบ่มันล่ะครับขึ้น
แม่นครับแม่น
ท้องงู
ห้าเดือนแล้วล่ะครับ
ท้องงูปุ่งอยู่
ครับ
มันห้าเดือน
ครับ
คือสิแม่นใส่ตัวมาเนาะครับตัว
แม่นแม่นแม่นครับ
ครับเอาลูกทั้งนอกนี่ลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง อ่ะเบิ่งความสูงเพิ่นงัวไทยครับพี่น้อง โอ้โคมนี่สองได้สามครับ สูงก็สิประมาณ ร้อยสิบห้า บวกจักหน่อยครับอ่ะ พี่อองลองครับ ลูกตัวแม่เพิ่น มันประมาณห้าเดือนมาตีท้อง
แม่นครับ
เปิดเปิดเท่าไหร่ก็ครับ
สิบหกห้าร้อยครับ
สิบหกห้าร้อย ต่อได้วันเถอะ
ครับครับยังต่อได้อยู่ครับ
อืมสุดยอดครับ งบบ่หลายเอางัวไทยไปเลี้ยงครับสองได้สามครับคมนี่
ซื้อสองรุ่นสามครับ
ครับ อีกบ่กี่เดือนก็ได้รุ่นตัวผู้ตัวแม่อีกตัวหนึ่ง สิบ
สิบ
อ่าสิบหกห้าร้อย
ครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สามเจ็ดสามสี่ครับ
สามเจ็ดสามสี่
ครับขอบคุณครับ
ห้อยควรเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณครับผม
ครับ
สุดยอดสุดยอดครับโคมนี่ นั่นโดนๆจังมาเด้อพี่น้องอ่าโคมลูกตัวแม่แล้วก็แม่ม่านครับ
ราคาเปิดครับราคาเปิดซื้อหกห้าร้อยครับ
เอาผลิตได้หยังมาก็ครับนี่
งัวไทยงัวไทย
มันเป็นแม่ลูกกันบ่เรื่องไหน
แม่ลูกแม่ลูกกินนมอยู่ครับ
โคมลูกตัวผู้ แม่แดงลูกขาว <coughs> ความสูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้าล่ะพี่น้องอ๋อร้อยยี่สิบบวกครับ ครับ แม่เป็นจังไดครับทับสมไปเนาะหรือท้องว่าง
บ่แน่ใจเลย
อ่าคุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะ
ลงมาเลย
เปิดเท่าไหร่หรอพอลิต
สิบหกห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อยครับพี่น้อง มีคมเดียวบ่พอลิตเมื่อนี้
เดียวมัน
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ด พ่อฤทธิ์วาริชภูมิเนาะครับเนาะ
ป้าโทรด้วยครับป้าโทร
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อฤทธิ์ครับโคมลูกตัวผู้ครับ เฉลี่ยครับพี่น้องโคมลูกตัวแม่
อย่าไล่นะอย่า ออกกล้องเนี่ย
ของผู้ใดครับโคมลูกตัวแม่
บ่บ่
ขายรถประธานขายรถ
ประธานออกบ่คืนออกดู
ออกไปรถประธานน่ะประธานขายรถ
ขายเลย
เปิดเปิดเท่าใดล่ะท่านประธาน
เพิ่นอยากได้สิบเจ็ดครับ
มอง ห้องบ่ครับหรือมองไอเอา
ห้องครับมองห้อง
ห้องเนาะลูกตัวแม่ สิลูกที่ใดเนาะครับเนาะลูกตัวที่ใดเพิ่นตัวนี้
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกบ่
ครับผม
โอ้ลูกแรกพร้อมพี่น้องชาเล่ สูงเท่าไหร่ท่านประธาน
ร้อยเศร้ากว่าครับ
สิประมาณร้อยสามสิบห้าบ่ขาดดอกพี่น้องครับ สิบเจ็ดปฏิ ต่อได้
เจ็ดต่อรองได้
ครับผมเบอร์โทรนะท่านประธาน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามหก
สี่สามหก
เจ็ดหกหนึ่งศูนย์
เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เอ่อ ประธานยังก็คือซื้อ
วันลัก วันลัก
ฮะ วันลัก
ครับ
อันเอิ้นกันประธานประธานนี่เป็นประธานยังก็คือ
ท่านโคขุนพลยังคำ
นี่ประธานนั่นกลุ่ม
กลุ่มสว่าง
ครับ กลุ่มสว่างแดนดินเป็นประธานกลุ่มโคขุน พลยังคำเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับท่านประธานครับผมถือเอกสารยัง
ครับผม โอ้ยไปมอบสันทาครับให้สมาชิก
อืมครับผม
เขาจะเอาเงินปันผล
ครับครับโอ้หมานบ่ปีนี้
บ่มานครับบ่มาน
<laughs> คือใส่หัวงอก
ย่อมย่อม
ว่ามัน สิไปไข่แน่ก็มูทั้งโคขุน
โอ้ปีนี้แย่เบิดเลยครับแย่เบิด
เออแสดงว่ากระทบกันไปเบิดเนาะครับราคางัวถือลง
ครับ ช่วงเศรษฐกิจเศรษฐกิจ
ครับผม อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม ไอเบนครับพี่น้องคนจัดหยังมาฝากพี่น้อง คมลูก เอ่อคมแยกลูกเนาะเอ้ย
แม่สาว
แม่แยกลูก ฮะ
แม่สาวตัวนี้สาวแก่
แม่นางใหญ่แม่นางใหญ่ สูงสิประมาณร้อยสี่สิบอยู่พี่น้อง ทับสมไปละเบน
สมมาเด้สมโตสมหัวอยู่กว่า
สมโต โอ้อัน ของเขามี พอพัน
แม่น
ก็เลยอันทับแล้วได้โดนมาได้ละเบนทับไป
ทับบางอาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่า
ครับ
ก็ไปรุ่นเรานะครับเนาะอ่ามันตรวจบ่ทันได้พี่น้อง
ครับ
แต่มีลูกคือลูกแรก เปิดเท่าไรเบ้น
ตัวนี้เปิดไว้สิบห้าครับ
หมื่นห้าโอ้เบิ่งงัวหมื่นห้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวได้
ต่อได้อีกพี่น้อง แต่เนื้อก็บ่ขาดดอกพี่น้องรุ่นนี้หมื่นห้า <laughs> เออประมาณนี้เอาถือว่าได้โบนัสครับ
อะไรไป ยังทันได้ได้เด้นี่
นี่เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งนมมันเด้
นางใหญ่เขาดอ
แม่น แต่ว่าเขามันน่ะดัวซื่อ
เขามันใหญ่ตาย
ตัวนั้นสิบเอ็ดเปิดเลย
ผูน้อยบ่นี่
แม่นครับ
เอ้าผูน้อยครับ โครงสร้างดีอยู่แต่ว่าตกน้ำเลี้ยงพี่น้องตัวนี้ สูงสิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับ มื้อเน็ตครับ เปิด ต่อได้บ่เบ้นตัวนี้มื้อเน็ต
ตัวไหนครับ
ต่อได้เนาะ
ครับ
ยังต่อได้อยู่มื้อเน็ตทั้งพุ่นแม่นบ่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเนาะมีสองตัว
ครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดห้อยเบ้นเจริญศิลป์
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆเบ้น
ครับ
ครับอ่ะฝากพี่น้องครับ
หมู่บ้านลูกค้าน้ำมันในหมู่บ้าน <laughs> ไปส่งฝากอุดร
สองโตครับ ฮะ ไปส่งฝากอุดร
ครับ
พี่น้องเพิ่นมาซื้ออยู่สนามน้ำบ่
ครับ
เอา ไอ้ มื้อวานนี่วันเสาร์
แม่น
ฝนตกอยู่บ่
ตกอยู่ครับ
ฝนตกอยู่ คนหลายบ่งัวหลายบ่เมื่อวานนี่
หลายอยู่เลยครับ
อืม ฝนตกกันกำลังสิออกรถเมื่อวานนี่ฝน
เที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่
จากจากมาเออ เขาก็เลยบ่ได้ไปเมื่อวานนี่ สอบถามห้อยเบนครับทางสถานการณ์บ้านโคกเจริญสว่างแดนดินครับเมื่อวานนี่ผมบ่ได้เข้าฝนตกลัดทางครับ ฝนตกเที่ยวตกเที่ยวหยุด ตกบ่เซาจักเทื่อครับ ก็เลยบ่ได้ไปเมื่อวานนี่ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทั้งเอ่อ เอฟ ซี ทั้งสนามบ้านโคกเจริญครับบ่ได้เข้าเมื่อวานนี่พี่น้อง โตได้ก็ห้อยซิด หัวผู้
โอ้คู่นี่บอกครับ
ครับ
ห้องไว้สามสิบห้า
แพ็คคู่
แค่คู่
สามสิบห้าแยกบ่
แยกก็แยกอยู่มากแพงขันแยก
เท่าไหร่จังสิว่าแพง
ตัวนี้สิบแปด
โต หมื่นแปด หัวผูครับหัวโล้น เอาไปเฮ็ด เอ่อพอพันธุ์คุ้มงัวไทยก็ได้อยู่พี่น้องซ้ำนี่สีแดงมุมมักตาล สูงก็สิประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดครับร้อยสามห้าบวก หมื่นแปดหมื่นแปดพี่น้องต่อได้นะครับเนาะ
ต่อได้ตัวนี้
นี่พี่น้อง ไข่ดำไข่เสมออยู่ครับตัวนี้พี่น้อง
เนื้อหลายอยู่หรอ
ครับ ตัวนี้ก็แดงดีครับตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้สิบเก้าห้าร้อย
สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าบวกคือกันสิบเก้าห้าร้อย
ต่อได้คือกัน
ต่อได้คือกันเนาะถ้าแพ็คคู่เท่าใดก็
แต่คู่สามสิบ
สามห้าบ่หรือเท่าใดก็บางหันครับผม
สามสิบห้า ต่อได้
สามสิบห้าเอาต่อได้คือกันครับ อ่ะเบอร์โทรในห้อยซิด
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
แปดเก้าหนึ่งสี่
แปดเก้าหนึ่งสี่
พังโคน
ห้อยสิทธิ์พังโคนนะครับเนาะจัดง้อผูมาอ่าสองตัวมานี่ขอบคุณหลายๆครับห้อยสิทธิ์ครับ อ่ะฝากพี่น้องครับผม อ่าเบิ่งถ่ายเพิ่นจักหน่อยครับตัวนี้ ถ้าผู้อยากได้ เอาเข้าไปสังเกตสัตว์หรือว่าอยากเอาเข้าคุ้นครับ สองผูครับ
เนี่ย
สิบเจ็ดสิบสาม
แม่ครับตัวนี้สิบสามหมื่น
ตัว
ตัวแม่ได้ครับนี่
แม่ใหญ่น่ะ
แม่นางนี่
แม่นาง สมหรือจังใด
พอท่านได้สวมอยู่ครับนี่
ท่านได้สม
ครับท้องว่าง
เครื่องดำ
มึงดู รายละสิบสามมึงดู
หมื่นสาม
แม่นครับซุ้มนั่นรายละหมื่นเจ็ดห้าร้อยซุ้มนั่นซุ้มใหญ่
โอ้สี่โครง สูงสิเกือบร้อยสี่สิบอยู่พี่น้องตัวนี้
เอาหันไป ไม่ได้ก่อน สองพันห้า นะ
สิบสาม
เอา
เอาเก้าร้อยเอาเก้าร้อย
<laughs> ไม่รู้ ว่าเปิดมาถือกเลยก็ยังให้กันถือกครับห้อยก็ได้
ตลอดเจ้าซื้อทั้งข่อยเจ้าจับมื้อนี้เจ้าได้รถละ
สิบสาม
เออคุยกับแกเลยพี่ครับซุ้มหนึ่ง
แม่นบ่ เคยได้ทั้งข่อยนี่นี่จับปุ๊บไปปั๊บมันอยากคุยกัน
จูงไปอยู่นี่ก็ได้อยู่นี่เลยเฮ้ยง้อแม่นี่
เดี๋ยวนี้เจ้าไปนี่เจ้าเดี๋ยวนี้
เออมึงเนี่ยพูดอ่ะ
โอ้สี่โค้งครับ นี่ตำนี้เด้อพี่น้องนี่นี่นี่สี่โค้งครับ สี่โค้งสุดครับนี่ สิบสามแต่ว่าก็ถือครับ ถือให้ก็ราคาเนื้อละพี่น้องรุ่นนี้
นี่ร้านละสิบเจ็ดห้าร้อยนี่
ฮะ
แม่นเบิดแล้วครับนี่
ทั้งงัว
เจ็ดห้าร้อยนี่
งัวผูนะครับเนาะ
ง้อผูคู่หนึ่งครับแม่หนึ่งนี่
เปิดประตูเท่าไหร่ครับงัวผู
เปิดไปร้านละสิบเจ็ดห้าร้อยเบิดแค่ครับนี่
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
ครับ
สูงก็สิประมาณร้อยสามห้าบวกครับ เกือบร้อยสี่สิบพี่น้องร้อยสามเจ็ดสามแปดบ่ขาดครับ สิบเจ็ดห้าร้อย ตัวนี้แม่แยกลูกนะครับเนาะ
ครับ
สิบเจ็ดห้าร้อยคือกัน
ครับ
ตัวสูงสูงกับสิบเจ็ดห้าร้อยอ่ะออกทรงสายหูจักหน่อยครับตัวนี้ โอ้สูงครับพี่น้องตัวนี้
มีสูงครับ
ร้อยสี่สิบห้าบ่ขาดครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ครับใช่พี่น้องร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้ครับใกล้เคียง สิบเจ็ดห้าร้อย
ครับ
อ่าตัวที่แรกถือๆโกมูสิบสาม
สามยังต่อได้นะครับ
ต่อได้เอา
อันนี้ก็ต่อได้คือกันครับ
ทุกตัวครับผมเอาเบอร์โทรให้รถ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่งหอยโรดดงเย็นอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ทั้งตัวผู้ทั้งตัวแม่ครับ ฝากพี่น้องไว้ครับมักตัวใดก็ อ่าคุยกับหอยโรดเบิ้งทั้งสายเลี้ยงสายขุนครับพี่น้องนี่ เอาเบิ้งควายครับพี่น้อง
ครับผม
ของพ่อเฟืองเนาะ
ครับผมพอเฟืองครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่นาง
แม่นางสมเขาทับมาแล้วครับได้สามเดือนสี่เดือนแล้ว
สมโตมาบ่
ครับผม
สามสี่เดือนเนาะ
ครับผม
สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละพี่น้องประมาณนี้อ่ะเอาเบิ่งหางกันนะพี่น้อง
ประมาณนี้แหละครับ หางก็ดี
เอาหางสวยครับตัวนี้โอ้หางยาวครับ
หางไม่ได้เสริมเติมแต่งหยัง
หางจับหาง
หางไม่ได้อันนั้นดีพวกนี้
ยาวดี ครับ
ธรรมชาติเลย
หางดำ บ่มี
มันมีตำหนิ
ดอนครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นางเขา
เปิดไว้สิบแปดห้าร้อยครับ
หมื่นแปดห้าร้อยครับพี่น้อง
ครับโคมนั่นอีก
บ่ทันตรวจเนาะครับเรื่อง
ครับบ่ทันตรวจนะครับซื้อเพิ่น
ครับฮะ พี่น้องไปรุ่นเอาครับพี่น้อง
แต่ว่ามีแล้วล่ะมันย้อนหลายแล้ว
คิดว่าเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเบิ่ง
คิดว่า สีสันมันก็ขึ้นหลาย
อ่าสีสันเอ่อเนื้อตัวซอไซครับตัวนี้ อ่าทั้งพุ่นโคมลูกตัวผู้บ่
ลูกตัวแม่ครับลูกแรก
โอ้ลูกตัวแม่ลูกตัวแม่พี่น้อง
ตัวแม่
ลูกตัวเมีย ลูกแรกบ่ครับตัวนี้
ครับลูกแรกครับ
จำจำครับลูกตัวแม่ลูกแรก
เปิดไว้เศร้าเอ็ดครับคมนี่
แม่ก็สีสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าแล้วพี่น้องตัวนี้
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
เปิดไว้เศร้าเอ็ดครับ
สองหมื่นเอ็ดอ้าว
เปิดเอ็ดครับ
ได้ลูกตัวแม่ย่างคักพี่น้อง
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ลูกแรกพร้อม เศร้าเอ็ดต่อได้อ่าตัวนั้นเท่าไหร่ก็ฮะสิบ
ที่แปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยเอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดพ่อเฟืองดอนเขืองครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อจากการสอบถามไปเนาะพี่น้องก็สรุปว่า ยังถือครับ แล้วก็ ถือลงกว่าสัปดาห์ก่อนว่าสั่นพี่น้อง เออบดีขึ้นบดีขึ้นพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันได้ครับทางสนาม บ้านนางัวเด้อพี่น้องทุกวันอาทิตย์ครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ